Und gerade?
Denke schon, ja.
Ja. <laughs> ตรงนั้นไม่กล้าใช้ไอ้อะไรนะรถตัด เพราะว่ามันเป็นตอไม้แล้วก็ตรงที่เอ่อเหล็กตัวนั้นหลุด กลัวมันตัดไปเจอเหล็กแล้วเครื่องจะพัง ก็เลยต้องใช้ไอ้ที่ตัดหญ้าธรรมดาตัดเนาะมองเห็นเปล่านน <laughs> แฟนยายตัดหญ้านึงเห็นไหมตัด <laughs> แถวนี้ที่ที่เหล็กมันหลุด แฟนยายก็เลยใช้ไม่ใช้เครื่องตัด ไม่ใช้รถตัด ใช้อันนี้ตัดเอานี่วันนี้แฟนยายใช้เครื่องเครื่องใหญ่ตัดนะคะ นี่เมื่อวานใช้เครื่องไอ้นั่นตัดตรงนั้นกำลังจะมาทำไมเครื่องดับไม่รู้ <laughs> นนเดี๋ยวพาไปดูนะคะ เครื่องดับกำลังจะมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูติดแล้วโอ้นี่เดี๋ยวยายแฟนยายมาตัดแต่เช้ายายอยู่ในบ้านก็เลยมาถ่ายเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ดูเน่าแล้วนี่นะดูเอียงไปไปดูกันเมื่อวานแฟนยายใช้ไอ้นี่ตัดเพราะว่าแถวนี้มันเนี่ยเป็นตอของต้นไอ้นั่นอะต้นสนที่ตัดทิ้งอะนะกลัวมันมองไม่เห็น ก็เลยเอาไอ้นั่นมาตัดก่อนมาตัดไม่ได้เสร็จอีกแล้วแฟนยาย <laughs> น็อตหลุด ตอนที่ยายถ่ายให้ดูตอนแรกเห็นไหมว่าเครื่องดับ เครื่องดับไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เองเขาตัดไปเจอตอไม้ ไปเจอตอไม้เครื่องดับอีกแล้ว ทีนี้ตัดไปได้รอบหนึ่งน็อตหลุดอีกแล้วหาไม่เจอ โอ้แต่ก่อนมีปัญหาเรื่องเครื่องทำไม่เป็นตัดไม่เป็นตอนนี้ตัดเป็นแล้วมามีปัญหาน็อตหลุดอีกแล้ว เออ ทีนี้มาเดี๋ยวยายจะมานี่สตรอเบอรี่จะเอาแขนงมันจริงๆเอาลงดินเลยได้เลยเนี่ยเห็นไหมรากขึ้นเต็มเลย แต่ว่ายายไม่มีที่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยว่าจะตัดเลี้ยงไว้ก่อนหรือเปล่าปกติเนี่ยจะปลูกตรงร่องพริกนี่แหละคือจะขยายไปด้านโน้นอีกเนาะขุดด้านโน้นทิ้งขยายไปแต่ว่าดูดิ มันจะสวยไหมแต่ไปปลูกตรงร่องไอ้นั่น จะเลี้ยงใส่กระถางไว้ก่อนมันก็เยอะนะเพื่อนๆโอ้ยขี้เกียจใส่กระถางเล็กไว้เนาะ เนี่ยจะใส่ไว้อย่างนี้ก็เดี๋ยวแฟนยายตัดก็ ไปหมดนี่นี่นี่จะใส่ไว้อย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ค่อยมาตัดลงดิน นี่เห็นไหม แล้วค่อยมาตัดลงดิน <laughs> แต่ว่ามันก็รกเองนั่นแหละคือจะตัดทิ้งหมดเลยเนี่ย นายยายขอลองตัดเอาก่อน ดูก่อน เนี่ยจะปลูกตรงร่องพริกหรือว่าจะตรงนี้ยังไม่รู้ก่อนนี่ เนี่ยจะปลูกตรงเอ่อ ขยับมาตรงนี้ ไปนี่ไปนี่ไปนี่หรือเปล่า เนาะ ถ้าเป็นตรงร่องพริกมันกลัวมันไม่สวยเนาะกว่าจะพริกจะโต ถ้าเป็นร่องพริกก็ขึ้นไปนู่น ดูก่อนนะเดี๋ยวยายขอดูก่อนขอหาแขนงมันก่อน มีให้กินมาเรื่อยๆนะเนี่ยสตรอเบอรี่ <laughs> หวานนะเนี่ย ออก ออกดอกเพียบเลย นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆยายชำไอ้ปลูกไว้ประมาณสี่สิบต้นเนี่ยถ้าซื้อเขาก็ ห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าซื้อเนาะ ต้นหนึ่งประมาณสามเอ่อสิบบาทสิบกว่าบาทต้นหนึ่ง เดี๋ยวยายจะเอ่อจริงๆมันเอาลงดินได้แล้ว แต่ว่าเออ มันไม่มีที่ยายก็เลยใช้เอามาใส่กระถางไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ก็นี่เดี๋ยวจะเอา เอ่อพวกผลไม้ทีนี้จะชำผลไม้เนี่ย เพราะว่าเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่ปลูกต้นผลไม้เป็นพุ่มๆนะพวกเอ่อ เอ่อ ราสเบอรี่พวก เอ่อเคอเรนอะไรที่มันเป็นพุ่มๆเตี้ยๆนะที่มันไม่เป็นสูงๆเนาะ เห็นไหมเนี่ยตัวนี้ที่ยายปลูกไว้วันก่อนนี่ จะทำไหมนี่ไม่ได้ทำเดี๋ยววันนี้ก็ดูก่อน จะทำให้เขาขึ้นปกติก็ปลูกทิ้งๆคว้างๆไว้เนาะยังว่าแหละอย่างที่ยายเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ยายมายายไม่ได้ปลูกเลยไอ้ตัวนี้นะมันแฟนยายปลูกไว้ตั้งนานแล้วมันปลูกทิ้งๆคว้างๆนะจนมันตอนนี้มันเริ่มแก่แล้วเนาะเออ มันปลูกง่ายขุดๆถมๆทิ้งไว้ ไหมเราไม่ได้ดูแลอะไรก็ได้กินอยู่แต่ว่าตอนนี้ แฟนยายเลยเอามาปลูกแถวแถวนี้ ปลูกแค่พอกินนะไอ้ที่ปลูกที่อื่นนะโอ้ทิ้งทิ้งขว้างๆเก็บที่คือไอ้นั้นปลูกเวลาเหลือเรามาทำน้ำผลไม้แต่อันนี้แค่พอกินก็โอเคแล้วแหละเนี่ย เห็นไหมสวยเลยปลูกปีที่แล้วเอง ก็จริงๆยังไม่ถึงปีนะยายปลูกช่วง เอ่อ เดือนอะไรนะ กันยาตุลาหรืออะไรเนี่ยที่ยายปลูกนะ นี่นะคะเพื่อนๆฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปหาตัดกิ่ง เคอเรนมาเสียบเสียบไว้ก่อน ฝนเริ่มลงมาแล้ว ทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับฝนอย่างที่ยายเคยเล่าให้ฟังเนาะ โอ้ยไม่ได้แล้วเพื่อนๆนะ มันมาแรงแล้ว <laughs> เข้าบ้านก่อนนี่จะมาเอาตัวกิ่งเคอเรนเคอเรนนนเคอเรน ไม่ได้แล้วมันมาแรงแล้วฝนเฮ้ย เนี่ยมาเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนๆ <laughs> หวังว่าตอนสายๆมันคงจะ เอ่อหยุดเพื่อนๆแดดออกอีกแล้ว <laughs> นี่ยายจะมาตัดเอา กิ่งแบล็คเบอรี่นะคะเอาตัวนี้ เอาเป็นอ่อนๆอย่างนี้ นี่ ยายจะไปชำไว้นะคะ เดี๋ยวขอตัดก่อนเด้อ ก็เลือกตัดเอาตรงกลางๆเลือกด้านข้างดีอะ ตรงกลางดีกว่า นี่ นี่ได้แล้วนะคะ วันนั้นยายเอากิ่งไอ้ตัวนั้นมาแช่น้ำไว้มันขึ้นรากแล้วนะเพื่อนๆนี่ เริ่มขึ้นรากเลยนะ ไหนที่ขึ้นรากเดี๋ยวยายหาเอาไว้ดู นี่ไงรากเขาขึ้นแล้ว ไอ้ต้นไอ้ไอ้ผลไม้ที่ยายเก็บวันนั้นยายตัดกิ่งออกนะยายก็เลยไม่แช่ไว้ นะเดี๋ยวจะไปชำไว้ เดี๋ยวก่อนนะแช่น้ำไว้ก่อนนั่นพี่หมื่นเขาเรียกมาช่วยทำอันนี้ นี่มาทำอันนี้ก่อนทำรางให้ไอ้นี่ก่อนเนาะ
Da können wir jetzt machen.
Und gerade?
Denke ich schon, ja.
Ja, nachher und schau mal.
Das weiß ich nicht.
Ah, musst du schauen. Du schauen. Okay?
Ja, sieht okay aus. Mach erst ein bisschen fest, dann hier und dann können wir noch mal schauen. Da.
นี่นะคะเออตอนนี้ยายมีอันนี้แค่นี้เดี๋ยวดูก่อนถ้างั้นก็เดี๋ยวค่อยซื้อมา ใส่อีกข้างแต่ว่าเราเราผูกมาไว้ด้านนี้ได้เนาะเอาเชือกผูกรัดเข้ามาทางนี้เนาะ เอาแค่นี้ก่อนข้างบนก็เดี๋ยวค่อยเอาอะไรคลึงเอาก็ได้ดูก่อนว่าเขาจะสูงแค่ไหน เนาะ นี่ด้านนี้ก็เดี๋ยวจะปลูกเนี่ยเดี๋ยวจะชำไอ้นั่นต่อ เนาะปลูกไอ้ที่ว่ามันเป็นพุ่มเป็นพุ่มเนาะ นี่ เดี๋ยวยายจะเอาเชือกมาผูกก่อนนะเดี๋ยวขอชำไอ้นั่นก่อน นี่นะคะเสร็จแล้ว ถ้าไปซื้อเขาแพงนะเนี่ยต้นหนึ่งก็ สี่ห้าร้อยเนี่ย ต้นเนี้ย เนาะ มาเดี๋ยวยายจะเอาเชือกผูกอันนี้หน่อย ผูกรัดเข้าไปทางโน้น เดี๋ยวถ้าเรามีเอ่อ เสาเสาแบบนี้ค่อยมาทำใหม่ตอนนี้ผูกให้เขา มาทางนี้ก่อนเนาะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆเนาะยายเอาเชือกมาผูก ผูกดึงดึงเขาไว้ก่อนเนาะเนี่ย เห็นไหม ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเวลาวันไหน นั่นถ้าไปซื้อเราก็ไปซื้อมาที่เยอะๆต้องเอารถเอารถรถพ่วงไปซื้อเนาะมันใส่รถมาไม่ได้เนาะ ไปซื้อพวกไม้แบบนี้เนาะ ไปแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนี่ เนาะ